นี่นะครับ ปีก่อน <laughs> พ่อปลูกวันเกิดลูกนะครับ วันปีนี้ลูกจะมาปลูกวันเกิดพ่อนะครับ ปลูกต้นไม้ นะครับลำไย ทางลูกสาวลูกชาย
ลึกไปบอกพ่อ
ลบโหลด
นี่นายสมนินเลย
ลึกลึกไหมอ่ะพอยัง
เนี่ยน้ำจะได้ลง มันมันมักน้ำ
มาข้างล่าง
เอาเอาต้นเอาเปลือกกระโปรงกาแฟออกหน่อยมันไม่กิน นี่เป็นถุงพลาสติก หาน้ำมาลดสิสันไปตักน้ำมา
น้ำในโอ่งก่อนติดนะ
มันชุ่มอยู่
เกงพอดึงเกงพอกันพี่น้อง
<laughs> ดูดูมันนุ่งกางเกงพ่อหมดทั้งสองคนเลยนะ
วันพ่อ
<laughs>
วันเกิดพ่อ
มองตอนจะรู้กางเกงจะดู
นี่ปลูกมะกงแซมต้นกล้วยไว้ไงละ
ไหน
เนี่ย
นี่
พูดอ่ะเป็นหน่วยเราตัวเพิ่มพูดอ่ะ
อันนี้มะฮุงน้อย
อันนั้นเอาเม็ดว่านแล้วอีกตัวหนึ่งจะปลูกใส่แล้วครับ ลำไยอ่ะบ่มีว่าที่ปลูกข้างกัน
มันต้องห่างกันเด้
ศอกเดียวเด้อ อ่ะเอาทำพิธีน้ำหนึ่งขัน รดนะลูกชายคนรดน้ำ ติดดกดกพี่นากินด้วย
อีหลีละบ้านเพิ่นเนี่ยเพิ่น